ไปดูอีกหนึ่งที่ค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูภาพวินาทีบ้านปูนสองชั้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พังถล่มลงมาทั้งหลังเลยค่ะจากเหตุน้ำแม่ริมเพิ่มสูงและไหลแรงกัดเซาะตลิ่งทางด้านผู้สื่อข่าวสามารถบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพนาทีระทึกค่ะ บ้านพังลงไปทั้งหลังเลยนะคะ เป็นภาพนาทีระทึกค่ะเกิดเหตุขณะที่บ้านทั้งหลังกำลังพังถล่มลงมาจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ลำน้ำสาขาไหลหลากค่ะลงสู่แม่น้ำแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และปริมาณน้ำในลำน้ำแม่ริมเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและไหลแรงจนเกิดการกัดเซาะตลิ่งริมน้ำเป็นผลให้บ้านปูนสองชั้นที่บ้านทรายมูลตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทรุดตัวและพังทลายลงในแม่น้ำทั้งหลังซึ่งขณะนั้นนายสุรพันธ์สอนไม้ผู้สื่อข่าวสามารถที่จะบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้ท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านที่มาเฝ้าดูระดับน้ำพร้อมกับมาให้กำลังใจกับคุณป้ามุกดาวงนาคอายุหกสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านด้วยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ระทึกใจทีเดียวนะครับแล้วก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยดินใต้บ้านนั้นถูกน้ำกัดเซาะและเริ่มมีเสียงลั่นของคอนกรีตและหลังคาบ้านชาวบ้านจึงได้มาช่วยกันขนของเท่าที่จะนำออกมาได้และยังขนของออกมายังไม่หมดตัวอาคารและเสาบ้านก็เริ่มมีรอยร้าวแยกมากขึ้นจนต้องหยุดการขนทรัพย์สินและออกมาอยู่บริเวณริมถนนจากนั้นไม่ถึงสิบนาทีบ้านก็ได้ทรุดและพังถล่มลงในแม่น้ำจากนี้นะครับยังมีบ้านที่อยู่ติดกันอีกสองหลังต้องระดมเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลริมใต้และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและชาวบ้านมาช่วยกันรื้อและขนของออกมาฝากเพื่อนบ้านเอาไว้ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะพังลงไปอีกครับเนื่องจากใต้ดินดินใต้พื้นเนี่ยมันทรุดตัวลงลงตลอดเลยนะครับจนมองเห็นเสาตอหม้อแล้วครับ
ค่ะ เป็นสถานการณ์น้ำที่ต้องบอกว่าปีนี้รุนแรงมากจริงๆส่งกำลังใจให้ทุก